คือกูไม่ได้ลืมเลยนะเว้ย แล้ว นานอ่ะมันก็นาน แต่ทำยังไงมันก็ไม่ลืมว่ะ
ทำไมวะ จบก็คือจบดิจะจำอีกทำไม เจ็บไม่จำนะมึง
คือมึงไม่เข้าใจไง คิดแต่ว่าเจ็บว่าเจ็บอะแล้วที่เหลือไปไหนหมดวะ ช่วงเวลาดีๆอะ
แล้วมันชดเชยกันได้ไหม
มันก็ไม่มีอะไรชดเชยกันได้อยู่แล้ว แต่ มึงลองนึกถึงช่วงเวลาดีๆดิ ที่ตลกด้วยกันน่ะ มีความสุขด้วยกันน่ะ คือคิดแล้วกูก็ขำนะเว้ย <laughs> ไม่รู้ทำไม รู้แค่ว่า พอนึกถึงแล้ว มีความสุขชิบหายเลย